อยู่กับ ซี อาร์ วี ครับปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่องยนต์ อาร์ ยี่สิบ ครับ รถคันนี้มีปัญหาเรื่องของกลิ่นน้ำมันเข้าในรถ ซึ่งอาจจะมองได้จากต้นตอที่เป็นเครื่องยนต์เนาะแล้วก็มองได้จากซีลขอบประตูทั้ง ห้า บานรวมทั้งฝาท้ายด้วย แต่เขาก็แก้ปัญหาเปลี่ยนซีลมาเรียบร้อยครับ รถคันนี้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ทุกครั้งที่ผมจะย้ำเรื่องของเลขไมล์เพื่อที่จะให้รู้ว่าระยะการเสื่อมของอุปกรณ์มันมีอยู่ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นตอนเลขไมล์แค่ สามพัน มันก็คงไม่ใช่ แต่เมื่อใช้มาแล้วแสนเจ็ดกว่าๆมันก็จะเริ่มมีกลิ่นบ้างเป็นบางคัน เพราะว่าการเผาไหม้ที่ไม่หมดเกิดเขม่าครับ ก็เลยทำให้ ลมตีกลับเข้ามา แต่ทีนี้ถึงจะเปลี่ยนขอบยางแล้ว ถือว่าเป็นการแก้ปลายเหตุครับ แต่ว่าต้นเหตุเกิดจากเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่หมด มีกลิ่นน้ำมัน ออกไปยิ่งคนนั่งเบาะหลังเนี่ยจะได้กลิ่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ วิธีแก้ก็คือว่าถอดหัวเทียนออกมาทั้งสี่หัวนะครับ เพื่อจะดูลักษณะการเผาไหม้ จะเห็นได้ชัดว่าการเผาไหม้ทั้งสี่สูบเนี่ยทั้งสี่หัวเนี่ยไม่สมบูรณ์และมีเขม่าวดำที่ปลายหัวเทียน ถ้าเกิดเผาไหม้หมดเนี่ยปลายหัวเทียนบริเวณเข็มหัวเทียนเนี่ยจะไม่มีลักษณะดำแบบนี้ครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ถือว่าการเผาไหม้ที่หมดจดแล้วก็สะอาดด้วยครับ นั่นคือจุดที่หนึ่งที่เจอ จุดที่สองก็คือเรื่องของหัวฉีดครับ หัวฉีดฉีดน้ำมันสเปรย์ไม่เท่ากันทั้งสี่สูบครับ ก็เป็นอีกเรื่องแล้วครับ เมื่อเรารู้ว่า เชื้อเพลิงมาไม่ดี ไฟมาไม่ดีครับ แต่คันนี้อากาศมาดีครับ ถือว่าอากาศปกติครับ แต่เราก็ต้องล้างปีกผีเสื้อด้วยครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเอาหัวเทียนเอาหัวฉีดครับ ที่ผ่านการซ่อมเปลี่ยนชุดซ่อมซีลคิทเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงเครื่องไป ถือว่าจบด้านขาเข้า แต่ว่าขาออกเนี่ยจะมี catalytic ครับ ก่อนที่จะไปผ่าน catalytic เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ เอ เอฟ ตัวบนอยู่ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ออกซิเจนตัวล่างเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาไฟเครื่องโชว์นะครับ แต่เราก็ต้องถอดล้างทำความสะอาดด้วยครับ เพราะว่าเมื่อการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ไม่หมดจด แล้วก็ผ่านวาล์วท่อไอเสีย แล้วก็ไปคาอยู่บริเวณ catalytic เนี่ยทำให้ catalytic จะเสื่อมสภาพได้เร็วครับ ถ้าเกิดเราชิงล้างก่อนเนี่ย catalytic ก็จะสะอาดครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ เอ เอฟ แล้วก็ออกซิเจนเซ็นเซอร์ที่ตัวล่างก็จะสะอาดด้วยครับ รอบนี้ก็เลยทำไปด้วยครับ หลังจากนั้นก็ประกอบเครื่องครับ แล้วก็ learning ปีกผีเสื้อ ถือว่าจบขั้นตอนครับงั้นกลิ่นที่รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวๆที่ปลายท่อไอเสีย ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าการเผาไหม้ที่หมดจดแล้วก็สมบูรณ์ ปลายท่อต้องเป็นหยดน้ำครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ โย